สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนะคะค่ะ เ, เงินจะเข้าบัญชีในช่วงวันที่เท่าไหร่สำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะค่ะโดยปกติแล้วกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดค่ะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่สิบของทุกเดือนหากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆมาดูวันที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นกับผู้สูงอายุผู้พิการหรือเด็กแรกเกิดนะคะค่ะจะได้รับการโอนเงินเงินจะเข้าบัญชีของท่านเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ในวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะผู้สูงอายุตามขั้นบันไดเหมือนเดิมตามช่วงอายุนะจ๊ะค่ะช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทก็คงจะต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่และมติครม.ค่ะว่าจะเห็นชอบให้มีการดำเนินการจ่ายได้ในช่วงไหนนะคะค่ะก็พอน้อยก็ช่วงนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารให้กับ ผู้สูงอายุกันนะคะค่ะสำหรับผู้พิการผู้พิการค่ะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพความพิการ หนึ่งพัน บาทอายุสิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ แปดร้อย บาทนะจ๊ะค่ะสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะเด็กแรกเกิดค่ะหกร้อยบาทต่อคนต่อหกปีค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับ กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ เก้านะคะในวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็คงจะชัดเจนกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามาค่ะหรือท่านใดนะคะค่ะที่ที่สอบถามมาเพิ่มเติมก็คือในช่วงอายุที่มีการปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดไม่ว่าท่านจะครบเจ็ดสิบปีไม่ว่าท่านจะครบแปดสิบปีหรือเก้าสิบปีขึ้นไปนะคะการปรับเพิ่มขึ้นจากหกร้อยบาทเป็นเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทเป็นแปดร้อยบาทหรือแปดร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาทถ้าท่านอายุครบพร้อมที่จะปรับในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับการปรับเลยนะจ๊ะไม่ต้องรอในปีงบประมาณถัดไปค่ะสำหรับระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพั ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะค่ะโดยปกติแล้วถ้าเป็นระเบียบเดิมค่ะก็จะไปรอปรับในปีงบประมาณถัดไประเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์ค่ะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุอายุครบตามขั้นบันไดในเดือนไหนเดือนถัดไปก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้น ตามขั้นบันไดตามช่วงอายุนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนกันค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมหรือแสดงความคิดเห็นค่ะก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ